เทคนิคสื่อสารกับจิตใต้สำนึก ให้เราพาตัวเองไปอยู่เงียบๆ ปิดไฟ แล้วเปิดเพลงบรรเลง หรือเพลงที่เป็นคลื่นอัลฟา อย่างเช่น เพลง Canon Indie Canon Baby หรือคลื่นอัลฟาต่างๆ แล้วบอกกับตัวเองว่า น้องจิตจ๋า หรือตั้งชื่อเล่นให้กับจิตใต้สำนึกของเรา แล้วพูดกับตัวเอง สารภาพผิด ว่าขอโทษในสิ่งที่กังวล ทำให้ตัวเองเจ็บป่วย หรือขอโทษในสิ่งที่เราคิด รู้สึกผิดกับการใช้คำพูดผิดๆกับเรื่องเงิน หรือเรื่องอะไรก็ตามที่เราหลุดปากพูดออกไป ที่ผ่านมาขอโทษ เคลียร์ นั่นเป็นการเคลียร์ขยะออกไปจากจิตค่ะ ทุกคนแล้วต่อจากนั้นก็ตามด้วยการขอบคุณจิต ขอบคุณนะจิตใต้สำนึกที่อยู่เคียงข้างเรามาตลอด ขอบคุณมากๆเลยนะ ที่อยู่กับเราเสมอมา และช่วยให้เรามีพลังดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างที่เราปรารถนาได้ เมื่อเราพูดกับจิตใต้สำนึกแล้ว ก็สั่งให้จิตใต้สำนึกดึงดูดในสิ่งที่เราปรารถนามาให้เรา พูดด้วยความรัก สั่งด้วยความรัก เหมือนพูดกับเด็กห้าขวบ จิตใต้สำนึกของเราจะรับรู้รับทราบ และรับคำสั่งเราได้เป็นอย่างดีมากๆ ทุกคนลองไปเปิดหานะคะ กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล เป็นกฎวิทยาศาสตร์ การใช้กฎแรงดึงดูดและจิตใต้สำนึกมีจริงค่ะ